เกิดอะไรขึ้นครับทำไมกูรูหลายคนเนี่ยถึงออกมาบอกว่าวิกฤตธนาคารกำลังจะเกิดซ้ำรอยอีกครั้งหนึ่งแล้ว ทั้งคุณไมค์เมโลนี่ทั้งคุณเจมส์เรกการ์ดนะครับ พวกเขาเห็นอะไรแล้วมันน่ากลัวแค่ไหนเดี๋ยวกี้เล่าให้ฟังครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับสวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับผมเป็นนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เจ้าของหนังสือที่มีชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณครับในคลิปนี้คุยเรื่องของสัญญาณการเกิดวิกฤตนะครับที่กูรูหลายคนเนี่ยออกมาบอกกันครับหนึ่งในกูรูชื่อดังที่ผมชอบนั่นคือคุณไมค์เมโลนี่นะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีความเชื่อนะว่าจะมีวิกฤตการเงินอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งด้วยซ้ำครับเพื่อนๆยังจำวิกฤตธนาคารปีที่แล้วได้ไหมครับที่มีธนาคารชื่อดังยักษ์ใหญ่ในอเมริกาเนี่ยต่างล้มต่อๆกันอย่างต่อเนื่องทั้งธนาคารซิลิคอนวัลเลย์นะครับทั้งตัวของ Signature Bank หรือทั้งในยุโรปเช่นตัว Credit Suisse ครับแต่ก็ต้องบอกว่าวิกฤตครั้งนั้นเนี่ยมันก็ดูจะจืดจางดูจะแห้งหายเงียบหายไปผู้คนก็คิดว่าพายุมันคงจะสงบแล้วนะครับแต่วันนี้ดูเหมือนว่าพายุนั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งจากปัจจัยหลายๆอย่างนะฮะและก็ไม่บ่อยนะครับที่กูรูหลายคนจะพูดในใกล้เคียงกันเช่นคุณเจมส์เรการ์ดนะครับก็บอกว่า banking crisis stage ทูนะครับหรือว่าวิกฤตธนาคารจะมาในรอบสองครับขนาดคือถ้ามันเกิดขึ้นมันเกิดตรงไหนและเพราะอะไรและจะใหญ่แค่ไหนครับก่อนอื่นเลยเป็นสัญญาณที่คุณไมค์เมลนี่เห็นก่อนนะครับข้อที่หนึ่งฮะก็คือสัญญาณการผิดพลาดทางเทคนิคของตลาดหุ้นนิวยอร์กครับยังจำได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีหุ้นหลายตัวนะฮะที่ราคาร่วงไปกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหนึ่งในข่าวดังก็คือ Berkshire Hathaway นะครับของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองที่ลบไปกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีการหยุดซื้อขายนะครับของบริษัทยักษ์ใหญ่ในตลาดหุ้นนี้ครับเอาจริงๆหลายคนคิดว่ามันเรื่องเล็กๆนะครับแต่ไมค์เนี่ยไม่ได้มองว่าเรื่องเล็กนี่คือสัญญาณนะครับจุดแตกหักจุดที่แสดงถึงความเปราะบางของระบบและต่อมานะปัจจัยข้อที่สองที่แสดงถึงความน่ากังวลคือการลดอัตราดอกเบี้ยนะฮะของธนาคารกลางยุโรปครับวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมานะครับธนาคารกลางยุโรปเนี่ยก็ออกมาลดดอกเบี้ยสูงถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ทำการขึ้นดอกเบี้ยมาอย่างช้านานแล้วนะครับก็ตั้งแต่การเกิดเงินเฟ้อในช่วงโควิดนั่นเองต้องบอกก่อนนะครับว่าหัวใจสำคัญของอันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การลดดอกเบี้ยเฉยๆนะครับแต่ว่าเป็นการลดดอกเบี้ยเพราะว่าเกรงกลัวฮะว่าจะไปเจอจุด trigger point หรือว่าการยืนหยัดดอกเบี้ยใน rate เดิมเนี่ยอาจจะทำให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ย something break หรือแตกหักไปนั่นเองหรือฟองสบู่มันพังนะครับกล่าวคือเวลาขึ้นดอกเบี้ยนานๆเนี่ยนะครับจะเกิดความเครียดนะในตลาดอย่างหนักหน่วงทางการเงินนะครับการขาดสภาพคล่องและดูเหมือนว่าทางยุโรปเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วว่าถ้าไม่ลงเนี่ยนะครับ จะเกิดพันพังของตลาดให้เห็นขึ้นครับ ก็เรียกว่ามีสัญญาณการลดดอกเบี้ยตามๆกันมาเยอะนะครับ เช่นทางแคนาดา อี ยู เดนมาร์ก ซึ่งมันก็มองว่านี่แหละคือสัญญาณว่าบางสิ่งบางอย่างใกล้หักแล้วครับ ต่อมาครับสัญญาณข้อที่สามนะครับนั่นคือรายได้นะฮะ household income ของอเมริกาครับ ตอนนี้สถานการณ์ต่างๆนาการบริโภคของคนอเมริกานี่นะครับก็ค่อยๆ หดตัวลงนะครับนี่คือกราฟนะที่เห็นภาพว่าเวลาที่ตัวรายได้นะครับของทางครัวเรือนเนี่ยมันมีการลดลงเนี่ยมันจะตามไปด้วยตัววิกฤตเศรษฐกิจนะครับซึ่งนะฮะดูล่าสุดเนี่ยโอ้โหมันก็ค่อยๆ ลดลงอย่างชัดเจนนะฮะซึ่งมียังไงว่าคนอเมริกันนะครับวัยที่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีเนี่ยส่วนใหญ่กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายความเครียดในเรื่องการเงินครับทำให้อุตสาหกรรมร้านอาหารนี่นะครับตกต่ำลงอย่างเห็นได้ชัดครับก็คือคนมีเงินจำกัดนะครับการกินข้าวนอกบ้านก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นนั่นเอง และข้อที่สี่นะครับเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างสำคัญมากแล้วหลาย ๆ คนเนี่ยก็เห็นตรงกันนะครับนั่นคือสัญญาณอะไร ที่มีการรายงานจากทาง เอฟ ดี ไอ ซี นั่นเอง เขาบอกว่าตอนนี้นะครับสถาบันทางการเงินในอเมริกาเนี่ยเผชิญหน้ากับความขาดทุนนะครับเราเรียกว่า the unrealized loss นั่นเองนะครับเนื่องจากหลักการของพวกเขาเนี่ยนะครับมีการราคาร่วงนั่นเองนะได้แก่สินเชื่อภาคอสังหาริมทรัพย์พวกตราสารหนี้ต่างๆครับถึงแม้การขาดทุนนี้จะยังไม่เกิดขึ้นจริงนะครับแต่ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างมหาศาลเลยนะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ ตรงนี้เนี่ยก็มาจากพวก residential mortgage backed security นะครับหากดูจากกราฟจะเห็นภาพว่านะครับไอตัว unrealized gain นะฮะหรือว่า loss เนี่ยมีการติดลบลงอย่างหนักหน่วงนะครับแล้วก็หนักมากๆในรอบหลายสิบปีเลยทีเดียว กล่าวคือถ้าไม่ปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์ให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นเนี่ยนะครับป่านนี้เนี่ยแบงก์ล้มระเนระนาดไปยิ่งกว่าปี สองพันแปด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งทาง เอฟ ดี ไอ ซี นี่นะครับออกมาเตือนด้วยว่าตอนนี้เนี่ยมีสถาบันทางการเงินนะกว่า หกสิบสาม แห่งนะครับกำลังใกล้สภาวะการล้มละลาย อันเนื่องจากว่าเกิดสภาวะการขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงที่เราเล่าไปข้างต้นครับ หกสิบสาม สถาบันการเงินกับ ห้าแสนล้านเหรียญมันมหาศาลมากนะฮะซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณไมค์โมนี่เนี่ยก็เตือนให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะครับต่อมาเนี่ยมาเอารายงานของทาง Zero Hedge บ้างนะครับหัวข้อเนี่ยมีชื่อว่ามีวิกฤตทางการเงินซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำนั่นหรือเปล่า ก็ซึ่งเรียกได้ว่าฉากหน้าเนี่ยดูเศรษฐกิจดีแข็งแกร่งงดงามนะครับแต่เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยอาจจะงอนแง่นก็เป็นไปได้ ซึ่งทาง Zero Hedge เนี่ยก็ให้เหตุผลเดียวกันนะครับนั่นคือ unrealized loss problem นั่นเอง การขาดทุนที่ไม่เกิดขึ้นจริงที่สูงถึง ห้าร้อย billion ดอลลาร์ ตัวเลขในการขาดทุนอย่างต่อเนื่องนะครับเป็น เก้า ไตรมาสติดต่อกันแล้วนะครับ เก้า ไตรมาสนะครับไม่ใช่ เก้า เดือน ซึ่งตัวตรงนี้นะครับสูงถึง เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าหลักทรัพย์นะฮะของธนาคารพาณิชย์ที่ถือครองครับหากย้อนกลับไปนะครับธนาคารพาณิชย์เนี่ยได้ถือพันธบัตรอเมริกาที่มีดอกเบี้ยต่ำนะครับเป็นเวลามากกว่า สิบ ปี แต่เมื่อเงินเฟ้อเนี่ยนะครับเริ่มดีดตัวสูงขึ้นเนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำๆแล้วไอ้พวกเงินหาง่ายเนี่ยก็เหมือนจะหายไปด้วยนะครับหากพูดถึงว่าการขาดทุนตรงนี้ที่ไม่เกิดขึ้นจริงเนี่ยหรือ unrealized loss เนี่ยนะครับถ้าไม่ขายมันก็ไม่ขาดทุนถูกไหมอาจจะฟังดูแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหมครับแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าไม่มีใครรับประกันได้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเสมอไปนะอย่างเช่นตัว Silicon Valley Bank เนี่ยก็โดนเหตุการณ์นี้มาเช่นเดียวกันนะครับต้องขายแบบขาดทุนครับต่อไปดูในมุมของคุณเจมส์เรกการ์ดบ้างนะครับเขาบอกว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นและสุดท้ายในฝั่งของภาครัฐเนี่ยก็ต้องมา bail out นะครับหรือมาอุ้มทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ดีนะครับใช้เงินอย่างมหาศาล อย่างที่เกิดขึ้นกับทาง First Republic Bank นะครับหรือทาง Credit Suisse ก็ตามครับหากพูดถึงตัวไทม์ไลน์ตัวเวลานะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับเหตุการณ์เก่าๆในอดีตอย่างเช่นในปี หนึ่ง เก้าเก้าสี่ นี่นะเกิดวิกฤตตราสารหนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้หายไปมันเกิดปะทุอีกครั้งหนึ่งเนี่ยกลายเป็นวิกฤต Tequila Crisis ที่เม็กซิโกครับหรืออีกครั้งในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับเกิด Asian Financial Crisis นะครับหรือว่าวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นแหละนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับไอ้วิกฤตตรงนี้เนี่ยมันก็ลุกลามนะครับจนมีเกิดวิกฤตที่รัสเซียภายในภายต่อมาครับหรือไม่ในปี สองพันแปด เองก็ตามนะครับที่เกิดระเบิดปุ้งขึ้นและเหมือนจะเงียบๆไปสุดท้ายเนี่ยมันก็ไปแตกออกที่ทาง Bear Stearns หรือ Lehman Brothers ในต่อมานั่นเองโดยเฉลี่ยนะครับไอ้ wave วิกฤตลูกที่สองที่เกิดขึ้นต่อจากวิกฤตอันแรกเนี่ยคือประมาณ ยี่สิบ เดือนนะครับและซึ่งล่าสุดที่เราคุยกันเรื่องของ bank run แบงก์ล้มเนี่ยคือ สิบห้า เดือนที่แล้วครับดังนั้นในมุมของคุณเจมส์แล้วก็มองว่าอาจจะใช้เวลาอยู่มันไม่เกิน ห้า เดือนนี้หรืออาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับและคำถามก็คือว่าถ้ามันเกิดวิกฤตเกิดระเบิดขึ้นมาแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะครับอย่างแรกเลยนะดอลลาร์เนี่ยโดนจับเป็นตัวประกันเลยนะครับคือต้องมีการพิมพ์เงินต้องมีการ คิว อี สุดท้ายดอลลาร์ก็จะอ่อนค่าลงไปสุดท้ายทองคำเนี่ยก็จะราคาขึ้นนะอันนี้คือในมุมมองของคุณเจมส์รักกานะครับก็เป็นมุมมองที่ค่อนข้างน่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็น่าต้องระวังตัวไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนเก่งว่าไงบ้างล่ะวิกฤตนี้จะเกิดขึ้นไหมหรือว่าก็เป็นแค่การกังวลนะครับของกูรูรุ่นเก่าๆยังไงเนี่ยคอมเมนต์กันมาบอกกันหน่อยนะครับนี่ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับและถ้าใครอยากลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ผมมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะเป็นสัมมนาสดสองวันนะครับจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ ก็คือปลายเดือนนี้เลยนะกด add ไลน์ที่ แอดไลน์ Kim Property Live ข้างล่างได้เลยครับซึ่งครั้งนี้จะมี guest speaker ชื่อดังในคุณวิชัยจวลาเนี่ยมาพูดในโมเดลอสังหาของ บี ทู ด้วยนะครับสุดท้ายนะถึงนั้นกว่าก็ก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ
ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคนสี่ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้างเสเมนอย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ